สวัสดีค่ะ ต่อไปเป็นการพยากรณ์อากาศ ประจำวันเสาร์ที่ สิบสอง กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างในช่วงบ่ายค่ะ ต่อไปเป็นการพยากรณ์อากาศประจำวันของวันที่ สิบสอง กรกฎาคม ตั้งแต่ สิบสองนาฬิกาวันนี้จนถึง สิบสองนาฬิกาของวันพรุ่งนี้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างยังคงมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ โดยส่วนมากอยู่ที่บริเวณจังหวัดมุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส และอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส ทิศลมเป็นทิศลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลมอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ต่อไปเป็นการพยากรณ์อากาศ เจ็ด วันข้างหน้าแบ่งออกเป็น สอง ช่วง ช่วงแรกวันที่ สิบสองถึงสิบสาม กรกฎาคม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างยังคงมีฝนตกหนักในบางแห่ง มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส และอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ทิศลมเป็นทิศลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็วลมอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ช่วงที่ สอง สิบสี่ถึงสิบแปด กรกฎาคม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างยังคงมีฝนตกหนักในบางแห่ง มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส และอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ทิศลมเป็นทิศลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลมอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ช่วงวันที่ สิบสองถึงสิบสาม กรกฎาคม ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน